มากับหนังผีอีกหนึ่งเรื่อง คนทรงผีนะครับ หนังไทย ที่เพิ่งเข้าในอาทิตย์ที่ผ่านมานะมันเกี่ยวกับเรื่องการทรงเจ้าความเชื่อของคนต่างจังหวัดนะฮะ หนังในเรื่องเนี่ยมันก็เป็นในยุคปัจจุบันนี้แหละ แต่เป็นที่ต่างจังหวัดแบบไกลๆความเจริญที่คนก็ยัง คนไข้คนนู่นนี่ลูกป่วงลูกปวดก็พาไปหาร่างทรงให้รักษาแทนที่จะไปอนามัยไปหาหมอใช่ไหมครับ ตัวเอกของเรื่องก็ชื่อพลอยนะฮะ ก็เป็นหลานของป้าจันป้าจันนี่ก็เป็นคนทรงคนปัจจุบันที่ว่ามีหน้าที่ดูแล แล้วก็พลอยเนี่ยก็ถูกรับเลือกว่าจะเป็นคนที่จะสืบสานต่อจากแก แล้วเรื่องนี้มันก็จะมีเรื่องรักสามเศร้าสองเจนเลย รุ่นป้ากับรุ่นหลานประมาณนี้ ผีในเรื่องโคตรน่ากลัวน่ากลัวเห็นแล้วกลัว ผมต้องเอามือปิดอ่ะคือด้วยความคนกลัวผี คือก่อนดูเรื่องนี้ไปดูไอ้หนังผีอีกเรื่องหนังฝรั่งไอ้หลอกมันชื่ออะไรเดี๋ยวดูนะ ไอ้เนี่ยหลอกจับผีหลอนจับตายชื่อก็จำยากยากไปดูมาก่อน แล้วผมก็หงุดหงิดกับเรื่องนี้มันมากเลยคือไม่สนุกเว้ยออกมาเสร็จก็จะดูอีกเรื่องหนึ่ง จริงๆอ่ะจะดูโดเรมอน กดเลือกที่นั่งปุ๊บเด็กเต็มโรงเลยก็เดี๋ยวดูวันหลังแล้วกัน <laughs> ผมก็มาดูเรื่องนี้แทนคนทรงผี ก็ไม่ผิดหวังนะเทียบกับไอ้หนังฝรั่งที่ดูก่อนหน้านี้ไอ้เรื่องเนี้ย หนังไทยกินขาดคุณ แล้วก็หนังเรื่องนี้บริษัทที่สร้างหนังเรื่องนี้เป็นบริษัทใหม่นะเป็นทีมงานใหม่แล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกของเขา ผมบอกได้ว่าทำมาได้ดี การถ่ายทำการในฉากในเรื่องผมชอบมากเลยเป็นฉากที่เขาถ่ายนาตอนที่รวงข้าวสีทองที่ฉากสวยมากฉากนี้ ซึ่งผมเป็นคนที่ว่าโตต่างจังหวัดอะเนาะก็จะคุณเห็นแล้วสวย แล้วก็ ความสมจริงของเรื่องผีเรื่องอะไรเขาออกแบบตัวผีอะนะคือน่ากลัวคือพี่เห็นแค่มือก็กลัวแล้วอะประมาณนี้แล้วก็ทำฉากน่ากลัวฉากตื่นเต้นแม่งตกใจกัน คือ ผมไม่ <laughs> เกิดมาดูตอนหลังก็ไม่น่าไปดูคนเดียวเลยประมาณนี้ ก็มันก็จะมีเรื่องราวของความรักไอ้หลานตัวหลานไอ้พลอยเนี่ยก็ไม่อยากจะมารับตำแหน่งต่อจากป้าหรอกเพราะพ่อแม่พลอยก็เสียแต่เด็ก ซึ่งมันก็มีเล่าในเรื่องว่าทำไมถึงเสียเพราะอะไรใช่ไหมแล้วพลอยก็มีเพื่อนสนิทชื่อบัว ซึ่งอีป้านี่ป้าจันจะไม่ชอบเพื่อนคือจะไม่ชอบใครก็แต่มายุกยิกกับหลานแก นี่ก็เด็กวัยยังวัยรุ่นอ่ะประมาณ18 19ประมาณวัยรุ่นอ่ะ ก็พากันแล้วก็มีหนุ่มประจำหมู่บ้านกลับมาจากเมืองกรุงอ่ะก็มาคุยกันเป็นเพื่อนมาสมัยเด็กๆไง ชอบพอกันก็ไปรักสามเศร้า แล้วก็เนี้ยไอ้พลอยก็จะมีหน้าที่ต้องช่วยป้าในการดูแลคือจริงๆแล้วไอ้ร่างทรงป้าคือคนเลี้ยงผีนั่นแหละ แกต้องไปถวายอาหารนู่นนี่นั่น แล้วก็มีศาลอยู่ท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นที่ที่ป้าจันแม่งเอาพวกผีอ่ะไปปล่อยตรงนู้นอ่ะที่เขาดึงออกมาจากร่างจากอะไร เป็นแหล่งรวมในหมู่บ้านจะไม่มีใครกล้าไปศาลนี้เลย ซึ่งพลอยเองทุกวันวันพระมันก็ต้องเอาของไปถวายที่ ศาลเนี่ยแล้วก็จะเจอนู่นเจอนี่บ่อยมาก และในบ้านเองแม่งก็มีเลี้ยงผีไว้ แล้วก็มีเด็กอยู่คนอยู่ในบ้าน ซึ่งเด็กคนนี้เหมือนตอนแรกคนก็จะงงว่าเด็กเด็กจากไหนอะไรยังไงในเรื่องมันเฉลยตอนท้ายๆแล้วกันว่าเด็กคนนี้เป็นใครนะแต่ไม่เล่าเดี๋ยวไม่ spoil ก็ไอ้ด้วยความที่พลอยก็ไม่อยากจะมารับ ช่วงร่างทรงต่อจากป้า ก็พยายามไปหาผู้ชายไปชวนไปท่องไปงานไปอะไร ซึ่งจริงๆป้าไม่อยากให้ไปไหนเลย เด็กวัยรุ่นก็อยากไปอะเนาะแล้วพลอยก็ไปค้นเจอรูปสมัยเก่าของพ่อแม่ใช่ไหมก็จดหมายอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของความรักสามเศร้าของเจนรุ่นพ่อกับรุ่นของเด็กประมาณนี้ ตอนหลังก็จบด้วยการโศกนาฏกรรม ก็ผมว่าเป็นการออกถ่ายทอดความเชื่อนะฮะเรื่องผีสางเรื่องร่างทรงของที่เป็นอยู่กับบ้านเรามานานแล้วว่าตามต่างจังหวัดตรงนี้ก็ยังมีอยู่ร่างทรงใช่ไหมที่คุณเห็นบางทีออกทีวีอะไรบ้าๆบอๆก็มีผมว่าของจริงก็มีนะ เรื่องผีเรื่องอะไรคนไทยก็ยังเชื่ออยู่แล้ววิญญาณเชื่อมีจริงนะฮะ แต่ในเรื่องผีออกแบบได้น่ากลัว แล้วก็บรรยากาศในเรื่อง production ใช้ได้เลย ผมอยากเห็นหนังเรื่องต่อไปของทีมงานทีมนี้ทำออกมา เรื่องนี้ผมให้ผ่านเลยนะหนัง โรงเรื่องแรกจากทีมงานทีมนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีเพลงประกอบมีอะไร ผมอยากเห็นหนังผีอย่างเงี้ยคือหนังผีที่น่ากลัว ไม่อยากดูหนังผีตลกหนังผีกระเทยมันเยอะเกินไปแล้วไงเข้าใจ หนังผีก็ทำดีๆมันขายเมืองนอกได้นะทำไปเล่นไหม ก็เอาเป็นว่าผมบอกว่าได้เลยนะว่าหนังเรื่องคนทรงผีทำมาใช้ได้เป็นหนังผีตื่นเต้นสยองขวัญแล้วก็น่ากลัวนะฮะใครที่อยากจะพาเพื่อนพาอะไรพาแฟนไปดูอ่ะเรื่องนี้ดูได้เลยนะ หนังใช้แล้วก็นางเอกน่ารักมากเลยเขาเล่นหนังมาหลายเรื่องกันผมไม่เคยดูไงแต่เพิ่งเห็นเรื่องนี้น่ารักน่ารัก แล้วก็ตัวละครอื่นก็ไม่ค่อยรู้จักใครอ่ะด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องงบสร้างด้วยมั้งอะไรประมาณนี้หนังเรื่องนี้ถ้าไม่ได้มาช่วงโควิดผมว่าจะทำตังค์ได้เยอะนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเขาทำได้เป็นเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะ ก็เป็นหนังไทยในปีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่ะชอบถ้าก่อนหน้านี้